บ่ายสามโมงกับสี่สิบบ่ายสองโมงกับสี่สิบห้านาทีแล้วนะครับโอ้โหแดดเปรี้ยงๆ โอ้ แต่มาเห็นไอ้น้าป่าทางของใต้ของพี่ เป็นว่าปีนี้ เขาทาถึง อ่ะปีกายนี่เป็นไงพี่ ปีกายนี่เขา ประมาณนี้ป่ะ
ดีกว่านี้
ดีกว่านี้จะปีกายเนี่ย
เออดีกว่านี้
อ๋อปีนี้มันแรงเนาะฝนมาหลาเนาะ
เออฝนมาละ
เออ
งานเป็นคนเขาแล้วที่จะมา
เออเออ เออเออเออโอ้แนวปลากล้วยเรา เราเห็นเราสั่งไว้อ่ะ เออพุ่นนนปลาสักเรานนเทียงนา ท่าถึง อ่ะ ไอ้นา แปลงนี่เอิ้นว่า คุณเคยมาแต่น้อย นะพื้นที่แถวนี้ไปมาหาใส่เบ็ดใส่ดัง อ่ะย้ำนำมา อ่ะมาหา เห็ดเทศเห็ดท้า ย้ำ นาแรงย้ำเศร้า มาเก็บบักม่วงกะล่อนพ่อม เออ ท่าเทิงท่าเทิงเนี่ยมาเห็น ในรอบหลายปี ผมบ่ได้มาโอกาส มางานผู้สมดีก็เลยได้มีเวลามาเล่นน้ำอายอยู่ให้อยู่นะ มาเที่ยวนี่บ่ได้เข้านนเมา อยู่กับ น้องตะไก่นี่ละ มัน หน้าไอพี แน่นอนแน่นอน เส้นทางไปนานะครับเป็น เส้นทางแบบนี้แล้วโอ้ยผมจะได้เฮ็ดคือกันนี่นะอยู่นนเมาน่ะ
เนี่ย
เอาทางลูกลังลงนี่ละมันจะค่อยสิบ่มึน อยู่บ้านโอ้ยวางฝนมาเนือน มึนเข็นเล่นเข็นเล่นเลยหมู่พวกมาบ้านก็โอ้ยเอิ้นว่าได้
เยอะยากเดียว
ดันเอาเอารถขึ้นจาก ฝีขี้ตม อ่ะ เที่ยว ยากเติบ อ่ะ อันนี้มันแดนพญาคำป่ะน่ะ
เออนี่ละเนี่ย
เจ้า โอ้
หูดำรงเลยเฮ็ดอ่ะ
เอาที่คุณลงที่ไหนน่ะ อ่า อ่าอ่าได้การแล้วได้การแล้วโอ้ได้มาเห็น แปลงให้แปลงหน้าไอ้ดีใจดีใจ แปลงหน้าที่เคย
ครูดำรงก็เกษียณแล้วครูหลงเกษียณแล้วครูหลงก็เลยได้มาเป็นนายก
อ่า เป็นนายกเนี่ยอ่าเกษียณจากราชการครูแล้วมาเป็นนายกเดี๋ยวเนี่ย ตาเติ้งอ่ะ